กับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสักรายการของความเกิดนะครับ และวันนี้เราก็ในเกม roblox ในชื่อว่า วันพีช Legendary กันครับเอาละครับวันนี้ผมก็จะมาประกาศผลรางวัลผู้ชนะ ในกิจกรรมแปลได้ให้เลยนะครับ ผู้ชนะ นี่นะครับรูปภาพที่บอกว่าแปลได้ให้เลยนะครับ ผู้ชนะก็มี ดังนี้นะครับมี2ท่านนะครับ คือท่านที่1คือ ท่านนี้เลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่ท่านนี้เลย ส่วนท่านที่2นะครับ ก็ท่านนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่รู้ว่าชนะ ทักผมมาใน Facebook นะครับ เอาละครับคลิปวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ และก็จะขอกิจกรรมใหม่ด้วย แต่ขอคลิปกันนะ บายแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ